ไม่มีอย่างนั้น
สงบมาก
ฟังมาจากนี้
อืม
นรกยินดีต้อนรับ
แทน ชี้
ยังไม่
แมงเห็นไปแมง
เข้าไปทุกที่ ตั้งแต่นั้นนั่งข้าง
ไหนจำศีลห้าได้เปล่า
จำได้ครับนั่งข้าง
ถูกปะ ไหนดูซิถ้าฆ่าสัตว์แล้วจะเป็นยังไง ซ้ายมือซ้ายมือ
ไปเป็นข้างข้อ
นั่นซ้ายมือซ้ายมือ
เห็นไหมเนี่ยต้นงิ้วเห็นไหม
อันนี้ต้องเรียนไปตามเหรอ เขาไม่ได้เลี้ยงให้ใช่ไหม
นี่สินข้อสามใช่ไหม
ตาตาม
เป็นลูกผิดเมียเขาเนี่ย
โอ้ต้องปีนต้นงิ้วเนี่ย
ดูดิไม่มีพื้นที่ให้นั่นเลยนะนี่
ข้างล่างก็โดนกัดโดน
หมาหมาแร้ง
ออก ข้างบนก็แรงคอยกิน
ขึ้นก็ไม่ได้ลงก็ไม่ได้เอาคุณนะแร้งนะ เอาสาธุ
เออยังไม่ได้มาลงหรอ
ใช่ท่านเป็นเทวดาที่ถูกให้ลงมาทำหน้าที่ดูแลคนที่ไม่ดีกันนรก ถ้าเทียบตอนนี้ก็คือ ในโลกมนุษย์ก็
ห้ามฆ่าสัตว์
ที่อะไร
ห้ามฆ่าสัตว์
นี่ไงศีลข้อหนึ่ง ฆ่าใครก็ฆ่าฆ่าใครก็เป็นหัวคนนั้นเห็นไหม
เรียบร้อย
<laughs>
เป็นปลาเป็นไก่
เนี่ยปลา
ช้าง กบ
ไก่ช้าง
กองหลัง
ก็แบบ
ก็เปิดขาสัตว์
หัวสักกระเทียมนะกระทะได้ในลูกกระทะทองแดงได้นี่
เป็น เอิ้นกบนี่มันพูด
อู้
อันหมูแต่ดันอยู่คนเดียว
อันนี้สินข้อไหนเนี่ย พูดปดหรือเปล่าเนี่ยพูดปดพูดเพ้อเจ้อมดเท็จเนี่ยเห็นไหมถูกทุบมือทุบเท้าเนี่ย
ลักขโมยออก
เออน่าจะใช่น่าจะใช่น่าจะสินข้อสอง สินข้อสองห้ามลักทรัพย์ใช่ไหม
ลักทรัพย์ อันนี้ อันนี้นาการ การลักทรัพย์ที่สองเฮ้ยถูกตัด
ตัดหมดทุกนิ้วเลยเห็นไหม
ขา
อทินนาทานา
ทำไมมีแต่ผู้หญิงอ่ะ
ผู้ชายนี่ไงผู้ชายนี่ไงถูกตีมือเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เนี่ย ว่าห้ามถึงตุลา
อันนี้สิ่งข้อห้าใช่ไหม เอ้ยบอกว่ากินน้ำกินน้ำกรดอยู่เนี่ย ยาเสพติดทุกอย่างเห็นไหม เห็นบอกอันนี้
อันนี้พรุ่งนี้
เนี่ยถึงได้บอกว่าอย่าพูดเพ้อเจ้อน่ากลัวไหมแทน อย่าพูดโกหกเห็นไหมเนี่ยล่ามตวนเห็นไหมน่ะ
หนึ่งร้อยปอด
เอาลิ้นมาล่ามตวนเลยเห็นไหมน่ะ
หนึ่งร้อยปอด
เนี่ยปลอเอดอเป็ดเห็นไหมนี่
ก็เลยจับใหญ่ๆ
ใช่
โอ้ก็มาจากน้ำเลย
อืมสง่ามาก โอ้ ขออนุญาตนะเจ้าค่ะ ไปลูกไป ย่านเตะ ไปรับพ่อน้ำเพลินจะไหนลูก โอ้สง่ามาก
ขึ้นมาจากน้ำแล้วนะคะพ่อ
ที่ครับ